สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกับผมนะครับคนขับรถครับเจ้านายนะครับช่องใหม่นะครับ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ช่องนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ร่วมเล่าร่วมแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการ ขับรถผู้บริหารนะครับ พอดีเมื่อวานนี้ search ไปเจอพี่ท่านหนึ่งนะครับทำช่อง ผม รู้สึกดีมากเลยครับที่มีคนทำช่องเกี่ยวกับการขับรถผู้บริหารนะครับหรือว่าขับรถนายครับพูดง่ายๆครับ วันนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์นะครับผมก็จะอยู่ที่ สนามกอล์ฟนวธานีนะครับ ก็อยู่ในเมืองครับใกล้ๆครับอยู่เสรีไทยนะครับหมู่บ้านนวธานี ขับรถมาก็ไม่นานครับ 30-40 นาทีก็ถึงแล้วครับ ใกล้ ใกล้เมืองครับ นี้เจ้านายก็นัดสายหน่อยนัด 6:30 ก็ออกมานะครับคอนนายก็อยู่ราชดำริครับออกมา เส้นพระราม 4นะครับวิ่งเส้นพระราม 4มาแล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นทางด่วนครับ ทางด่วนที่จะออกไปพระราม 9อะครับ เราก็วิ่งตรงยาวมาเลยครับตรงยาวเราจะเห็นป้าย เลี้ยวซ้าย บางนาบางปะอินนะครับแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายสุดเลยนะครับเพื่อออกบางปะอินนะครับ พอออกบางปะอินปุ๊บ ตรงไปจะมี เป็นด่าน M4 ครับ M4 ก็ได้หรือว่าเป็นด่านเข้าแท็กธรรมดานี่ก็ได้นะครับ แต่ผมเลือกที่จะเข้า M4 ครับ เพราะว่ามันสะดวกดีแล้วก็ เดี๋ยวบอกไลน์บอกบัญชีให้เขาเป็นคนจ่ายครับ ทางบริษัทก็จัดการให้ครับ แต่ข้อควรระวังนะครับเวลาเราเข้า M4 แล้วก็จะมา สนามนวธานีเนี่ย มันต้องพอออก M4 ปุ๊บเราต้องปาดซ้ายนะครับดูรถซ้ายดีๆนะครับ อันตรายนะครับช่วงนี้แต่ถ้ามาเพื่อนๆมาเช้าๆก็จะ ไม่ค่อยมีรถครับน่าจะออกง่ายอยู่นะครับ แต่ยังไงก็ให้ระวังนะครับ ปาดซ้ายมาครับ พอซ้ายสุดปุ๊บ พอออกทางขนานก็ขึ้นสะพานนิดหน่อยครับแล้วก็ ชิดซ้าย ป้ายบอกทางว่าบางกะปิมีนบุรีครับเราเลี้ยวซ้ายไปทางบางกะปิครับ พอลงจากสะพานมา เจอไฟแดงครับ ไฟแดงซ้ายมือเป็นปตท.ขวามือก็เป็นทางเข้าหมู่บ้านนวธานีครับ ที่นี่แหละครับสนามนวธานี รอไฟแดงเลี้ยวขวาปุ๊บก็เลี้ยวเข้ามาเลยนะครับ รถที่ไม่ได้เป็น member นะครับ ก็จะวิ่ง ชิดขอบทางด้านขวานะครับ เพื่อไปรับบัตร ตรงรปภ.ครับ แต่ถ้าเป็นรถที่เป็น member อย่างรถผมเนี่ยครับ รถนายผมเนี่ยคือเป็น member ครับ ก็จะวิ่งช่องทางด้านซ้าย จะอ่านทะเบียนแล้วไม้กั้นก็จะ ยกขึ้นอัตโนมัติครับ แล้วก็ผ่านเข้ามาได้เลยครับ ตรงเข้ามาเลยครับ ตรงยาวเข้ามา จะมี ป้อมยามอยู่ครับ หนึ่งป้อมก็ผ่านเข้ามาเลยครับ มีลูกระนาด2ลูก อุ้ย <laughs> ละเอียดไปไหม ครับ ก็ข้ามลูกระนาดมาก็จะเจอคลับเฮาส์อยู่ขวามือครับ พอ ถึงคลับเฮาส์แล้วก็ส่ง นายลงพร้อมถุงกอล์ฟนะครับ แค่นี้ก็จะให้หางบัตร เรามานะครับ เราก็เก็บไว้ครับ เก็บไว้ทำไมไว้สำหรับเวลาเขาถุงมาคืนครับ แล้วก็ ค่อยเอาหางบัตรให้เขาครับ สนามนี้น่าจะมีเซ็นรับถุงด้วยนะครับ ว่าใครคนรับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับสนามนวธานีนะครับ ก็นายก็มาบ่อยครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ท่านใดที่ ขับรถเจ้านายอยู่หรือว่ามีประสบการณ์ทางด้านนี้ ยังไงก็ร่วม แชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ